ชายควักเงิน300,000ซื้อบ้านร้างมือสอง ไม่รู้ประวัติอึ้งขุดเจอทองคำแหวนเพชรกว่า15ล้าน เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า นายอเล็กซ์ อาร์สโบ ผู้ขายของเก่าชาวแคนาดา โชคดีเมื่อเขาซื้อบ้านมือสองมาในราคาเพียง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 363,000 บาท แต่เมื่อเข้าไปอยู่ถึงได้พบว่าสมบัติของเจ้าของบ้านคนเก่าที่ทิ้งไว้มากมาย รวมมูลค่ากว่า 15 ล้านบาท นายอาร์ชโบกล่าวว่าเขามารู้ทีหลังว่าบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านเคยเป็นครูสอนดนตรีผู้ล่วงลับ ชื่อ เบธ โจน แร็ก หรือที่รู้จักกันในนามมาดามแร็ก เขาได้ซื้อบ้านหลังนี้ จากที่มาดามแร็กเสียชีวิตในเดือนธันวาคม 2563 แต่แม้หลังจากตกลงซื้อบ้านหลังนี้แล้วนายอาร์ชโบก็ไม่เคยไปสำรวจภายในบ้านเลย เขาไม่ทราบมาก่อนว่าเธอจะเก็บสมบัติไว้เยอะขนาดนี้ รวมถึงไม่ทราบถึงทรัพย์สินของเธอเลย อย่างไรก็ตามเมื่อนายอาร์ชโบได้เข้าไปสำรวจภายในบ้าน ก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นกล่องและถุงหลายใบ ซ้อนกันสูงไปจนถึงเพดานในห้องโถง เขาเดินผ่านแต่ละห้องอย่างระมัดระวัง และค้นพบเหรียญเงิน หายากมากมาย เงินจากช่วงปีคริสต์ศักราช 1920 กล่องของแบรนด์ Chanel Burberry และ Tiffany กระจายอยู่ทั่วบ้าน แถมเขายังพบกระเป๋าเงินที่เต็มไปด้วยเงินสด แท่งเงินหนักกว่า 2 กิโลกรัม ถุงที่เต็มไปด้วยแหวนเพชรและทอง ไม่เพียงแค่นั้น นายอาร์ชโบยังรวบรวมแผ่นเสียงเพลงโบราณอันทรงคุณค่า อุปกรณ์มีดของดีไซเนอร์แนววินเทจ เฟอร์นิเจอร์ หนังสือ รองเท้า เครื่องประดับทอง และจักรเย็บผ้าอย่างน้อย 3 เครื่อง พวกเขาต้องใช้เวลาหลายวันในการทำความสะอาดและคัดแยก เนื่องจากเจ้าของคนเก่าสะสมเฟอร์นิเจอร์มากเกินไป ในท้ายที่สุดเขาก็ได้เก็บเปียโนไว้สำหรับตัวเอง และนำสิ่งของทั้งหมดที่มาดามแรกทิ้งไว้มาประมูล ทางนี้นายอเล็ก อาร์ชโบแบ่งปันประสบการณ์ของการค้นพบสมบัติของเขาลงบน YouTube และดึงดูดผู้เข้าชมนับแสนครั้ง และได้บอกว่าวัตถุทุกชิ้นที่เราพบมีมูลค่าที่เป็นไปได้ พวกเขาสามารถเอาของเหล่านี้ไปประมูลได้เงินมาจำนวน 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 14.5 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดที่เขาเคยทำมาอย่างแท้จริง ขอบคุณที่มาของข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ข่าวสด .co.th